เราต้องตรวจดูสายแพรก่อนนะครับ ตัวนี้คือตัวที่เราเสียบสายชาร์จเข้านะครับ ไฟจะวิ่งเข้าตรงนี้ มาผ่านสายแพรนะครับ สายแพรก็ดึงมาเข้าบอร์ดของเครื่องโทรศัพท์นะครับ เมื่อเราชาร์จแล้วไฟไม่วิ่ง เราก็มาตรวจสอบดูสายแพรนะครับ บางทีสายแพรตัวนี้อาจจะมีฝุ่นเกาะไฟเลยไม่วิ่งนะครับ เราก็ไปหายางลบของเด็กนะ บางทีสายแพรตัวนี้อาจจะเข้าสนิมไฟวิ่งไม่สะดวก ยางลบนะครับ บางทีฝุ่นอาจจะเกาะ ไฟเลยวิ่งไม่สะดวก ลองลองดูนะครับ ยางลบนะครับ ถ้าได้ก็แสดงว่าฝุ่นเกาะ แล้วเราก็เอาเข้าอย่างเก่านะครับ ดันตัวนี้ขึ้นนะครับ ค่อยๆนะครับ ใส่ยากนิดหน่อย เมื่อเรา ใส่เข้าไปแล้วแล้วก็กดตัวล็อกนี้ลงครับ ตัวล็อกสายแพรเนี่ย จากนั้นเราก็มาลองดู ว่ามันจะ ชาร์จ ไฟเข้าหรือเปล่าถ้าชาร์จเข้าเราก็มาประกอบ จากนั้นเราก็ มาลองดูนะครับ ว่ามันจะชาร์จไฟเข้าไหม ได้ครับได้ ก็แสดงว่าสายแพรตัวนี้ ฝุ่นเกาะนะครับ วิธีก็เนี่ยยางลบเนี่ยแหละ